ท่านที่มองหา บ้านสวนวัยเกษียณบ้านพักรีสอร์ทนครนายกพูลวิลล่านะคะ ลองมาดูแปลงนี้นะ มีบ้านให้เรียบร้อยปลูกผลไม้เต็มสวนนะคะ ทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ อยู่ติดคลองพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกใกล้กับ ถนนรังสิตนครนายกเพียง 500 เมตรนะคะ บรรยากาศคาเฟ่ร้านอาหารริมน้ำแบบนี้เลย เป็นบ้านสวนนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นแบบ2ชั้นค่ะ ด้านข้างมีเป็นระเบียงชมบรรยากาศ แบบนี้ค่ะ ชั้นบนนะคะเป็น ดาดฟ้าชั้น2ของคาเฟ่ค่ะ อาคารที่ต่อเติมมาจากห้องแรกนะคะ มี2ชั้นค่ะ ที่สำคัญคือมีทุเรียนให้รอเก็บลูกได้เลยค่ะเนี่ย ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะ ก็คือเป็นถนนคอนกรีตสาธารณะค่ะมาจาก 305 แยกสุพรรณิกานะคะ เป็น ซอยถนนคอนกรีตเข้ามาจนถึงแปลงที่ดินค่ะ สุดแปลงที่ดินจะเป็นคลองนะคะ ก็จะมีถนนเลียบคลองไปที่ดินของเราก็จะอยู่ติดถนนเลียบคลองเลยนะคะ ที่ดินขนาด4ไร่ค่ะ ท่านเจ้าของสร้างเป็น บ้าน สวนคาเฟ่นะคะ รูปหน้าแปลงหันหน้าทางทิศตะวันตกนะคะ เข้ามาก็จะเป็นถนนคอนกรีตเข้ามาแบบนี้นะคะ เดิมโซนนี้ท่านเจ้าของก็ทำเป็นลานจอดรถ นะคะ แล้วก็ เมื่อ วานนะคะเพิ่งมา ปลูกเป็นทุเรียนเพิ่มแบบนี้ค่ะ รอบแปลงที่ดินจะเป็นทางที่เป็น ให้จักรยานปั่นได้รอบแปลงเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะตอนนี้อู้อยู่หลักเขตนะคะ ก็คือด้านข้างนี้ติดกับคลองพรหมณีนะคะ ตามที่ดินเข้าไปตรงนี้นะคะ ที่ดินของเราอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ขนาด4ไร่นะ ตรงนี้ก็จะอยู่โซนของด้านหน้านะคะ ติดกับไฟฟ้า3เฟสตรงนี้ รั้วก็จะทำเป็น ดอก เฟื่องฟ้าสวยๆแบบนี้นะคะ เดิมตรงนี้ค่ะเป็น จะทำเป็นร้านอาหารนะคะ ก็จะทำเป็นลานจอดรถแต่ตอนนี้เห็นว่าต้นไม้ค่ะ สวยดีงามมากๆ โดยเฉพาะทุเรียนนะคะ ท่านเพิ่งลงให้เลยค่ะ ใหม่ๆสดๆเลยนะคะ เนี่ย ก็วางท่อ สปริงเกอร์ให้ทุกต้นเลยนะคะ ลงเพิ่มเกือบ30ต้นเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะทำเป็นรั้วของเฟื่องฟ้าไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นต้นไผ่ค่ะ ให้ร่มเงาแล้วก็ความร่มเย็นมากๆเลยนะคะ ถ้า จำไม่ผิดนี้ก็จะเป็นไผ่พันธุ์ซางหม่นนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะทำเป็น อิฐบล็อกแบบนี้ค่ะ คอนกรีต ทำเป็นกระเบื้องแบบนี้ค่ะ ปั่นจักรยานได้รอบแปลงที่ดินเลยนะ วันนี้มาตอนเวลาบ่าย 3นะคะ ของ กลางเดือนมกราคม 2567 นะคะ จะเห็นว่าทุเรียนเริ่มโตแล้วนะคะ เนี่ย100 กว่าต้นเลยนะคะ ทุเรียนเดี๋ยวพาเข้าไปดูค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวก ไม้ป่านะคะ อย่างนี้ก็จะมีต้นปีบหรือว่าต้นกาสะลองนะคะ2ต้นอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ เข้ามาก็จะมีเป็นอินทนิลค่ะ แล้วก็ ไฮไลท์ของเราพระเอกก็คือจะมีทุเรียนแบบนี้เลย ปีนี้เป็นปีที่5นะคะ ที่เจ้าของได้แปลงที่ดินมาค่ะ เดิมเป็นที่นานะคะ ก็มาถมสูงเท่าถนนสาธารณะค่ะ โซนแรกนะคะก็จะมีเป็น โซนของคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ ริมน้ำ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มี บริเวณลานจอดรถให้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นบึงน้ำนะคะ เหมาะสำหรับมาจัดลอยกระทง กิจกรรมริมน้ำได้เลยพายเรือได้เลยนะคะ ถ้าเลี้ยวขวามาค่ะ ก็จะเริ่มเห็นทางเดินนะคะ ซึ่งท่านปูกระเบื้องให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะมีต้นยางนานะคะ ให้ค่ะ ก็จะมีท่าน้ำให้ลงแบบนี้ นะคะ เป็นโซนของสวนด้านหน้าค่ะ เนี่ยค่ะ บ่อประมาณ1 ไร่นะคะ แล้วก็สร้างบ้านริมน้ำแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ทางเดินแบบคอนกรีตสะอาดสะอ้านเจ้าของดูแลอย่างดีเลยนะคะ รอทุเรียนให้ผลผลิตนี่ก็ รับตังค์นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกส้มโอค่ะ มีเงาะลองกองกระท้อนผลไม้รวมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นยางนา มีทั้งไม้ป่าไม้ผล แล้วก็มีต้นไผ่ค่ะ ตัด ขายได้รายได้เพิ่มเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสวนด้านข้างของแปลงนะคะ ทิศใต้ค่ะ ก็จะเห็นคาเฟ่แล้วก็จะมีชั้นดาดฟ้า2 ชั้นอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ พาเดินดูรอบๆนะคะ เจ้าของมีที่ดินหลายแปลงนะคะ ก็เลย ไม่สะดวกมาดูแลแล้วนะคะ ฝากให้แม่อูมา รีวิวหา ท่านที่อยากมีบ้านสวนทุเรียน กิจการร้านคาเฟ่นะคะ ค่ะเดิมตรงนี้ท่านก็จะทำเป็นเหมือน เวทีร้านค้าตรงนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดกิจการร้านอาหารแล้วก็เลย ทำให้เป็น สวนทุเรียนหมดเลยนะคะ เนี่ย นี่ดูทุเรียน สวยมากเลยค่ะ นี่ เฉพาะตรงนี้ก็เกือบ 30 ต้นแล้วนะคะ นี่ทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ต้นโตมาก มีต้นมะรุมค่ะ นี่ ต้นยางนาค่ะ นี่ทุเรียน พิกัดย้ำอีกครั้งนะคะ อยู่ติดคลองพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกใกล้กับ ถนนรังสิตนครนายกเพียง 500 เมตรนะคะ เข้ามาก็จะได้เป็น บรรยากาศคาเฟ่ร้านอาหารริมน้ำแบบนี้เลย เป็นบ้านสวนนะคะ ที่สำคัญคือมีทุเรียนให้รอเก็บลูกได้เลยค่ะเนี่ย ค่ะด้านหลังค่ะก็จะมีเป็น ครัวลอยนะคะสำหรับมา ปิ้งย่างเข้าแคมป์นะคะเนี่ยก็จะเห็นวิวเขาอยู่ข้างหน้าเลยนะคะเป็นถนน รังสิตนครนายกค่ะ เนี่ยค่ะเรามา พักผ่อนตรงนี้ได้เลยนะอันนี้บริเวณด้านหลังค่ะ ท่านที่มองหา บ้านสวนวัยเกษียณบ้านพักรีสอร์ทนครนายกพูลวิลล่านะคะลองมาดูแปลงนี้นะ มีบ้านให้เรียบร้อยปลูกผลไม้เต็มสวนนะคะ นี่ อันนี้จะเป็น บ้านที่เปิดให้ ผู้เข้าพักมา เช่าเหมาหลังนะคะ เนี่ยค่ะ มาร้องคาราโอเกะเสียงสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันนะคะ ค่ะบ้านหลังแรกนะคะอยู่ ฝั่งทางทิศเหนือของแปลงที่ดินนะคะติดกับบ่อน้ำค่ะ สำหรับมา พักผ่อนกับเพื่อนๆนะคะ มี1ห้องโถง1ห้องน้ำค่ะแล้วก็มีแอร์1เครื่องนะคะทีวี นี่ค่ะ สไตล์โมเดิร์นนะคะแล้วก็จะมีครัวทำกับข้าวอยู่ด้านหลังค่ะ อันนี้เป็นบ้านหลังที่1นะคะ ค่ะก็จะสัมผัสบรรยากาศเขียวชอุ่มร่มรื่นนะคะ ของไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับหมดเลยนะคะไว้พักผ่อนนะคะ เปลยวน ร่มเย็นนะคะ อาคารจอดรถนะคะแล้วก็จะมีเป็นเทอเรส ไว้ สังสรรค์ชมวิวเขานะคะ นี่ ไว้ให้ เด็กๆนะคะมาเล่นตรงนี้ มีแทมโพลีนตรงนี้นะคะ ให้กระโดดเล่นแบบนี้ นี่ค่ะบรรยากาศวิวเขานะคะ ค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นแบบ2ชั้นค่ะ ด้านข้างมีเป็นระเบียงนะ ระเบียงให้ ชมบรรยากาศ แบบนี้ค่ะ นี่นะ นี่คือบริเวณด้านข้างค่ะ แล้วก็มีจุดชมวิวด้านบนแบบนี้ค่ะ ชั้นบนนะคะเป็น ดาดฟ้าชั้น2ของคาเฟ่ค่ะ ก็จะเห็นบรรยากาศสวนทั้งหมดค่ะ แล้วก็ วิวทุ่งนาค่ะ ที่นอนแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อย่างดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดาดฟ้านะ นี่ บึงเป็นรูปตัวซีค่ะ แล้วส่วนต้นก็จะเป็นสวนทุเรียนต้นยางนาต้นไผ่แล้วก็บ้านอีกหลังนึงนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็ติดกับคลองพรหมณีค่ะ ตามไฟเข้าไปนี่คือเป็นถนนสาธารณะเลียบคลองไปนะคะ ก็จะไปเจอ ร้านคาเฟ่เสืออิ่มค่ะ แล้วก็ เมาเทน6โคกหนองนาที่อู้เคยรีวิวนะคะ เข้าไปดูในตัวบ้านนะคะ จะมี2ชั้นค่ะ ชั้นล่างก็ ปูเป็น หินอ่อนสวยงามเลยค่ะ แอร์ให้เรียบร้อยค่ะ เคาน์เตอร์ home theater ตรงนี้ค่ะ ค่ะห้องด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นโทนสีส้มครีมค่ะ แล้วก็ห้องน้ำก็เป็นสุขภัณฑ์แบบ สวยงามเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมาปรับปรุงเป็นร้านอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีสวนที่เป็นเหมือน อาคารที่ต่อเติมมาจากห้องแรกนะคะ มี2ชั้นค่ะ ทำเป็นห้องพักค่ะ ห้องน้ำ1ห้องค่ะ แล้วก็ จะอยู่ติดกับ บึงน้ำแบบนี้เลย ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ห้องพักอีกหนึ่งห้องตรงนี้จะเป็นไม้ค่ะ แล้วก็ เป็นส่วนของระเบียง ริมน้ำยื่นออกไปแบบนี้นะ